โอเคครับคุณผู้ชมก็วันนี้เราก็อยู่กับ Pokemon Shiny Gold Sigma Version นั่นเองนะ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่เมืองต่อไปกันเลยดีกว่านะ ก็ EP นี้เนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย เอาเฮ้ย มี Rare Candy ด้วย เฮ้ย กูเหวอเลยดิ ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย ไอพวกนี้เนี่ยผมสู้หมดแล้วนะ จะได้สะดวกสบาย ง่ายๆไงครับ เฮ้ย ตรงนี้ไปได้เปล่าวะ ทดสอบดิ เออช่างแม่ง ทีหลังไว้คิด โอเค ดวลกันเลย โอ้ เอ้ย กูลืมฮิว กูลืมฮิว กูลืมฮิวครับคุณผู้ชม ลืมฮิว สวยแล้วไง เดี๋ยวเราเอา วันนี้โนโกะออกมาดีกว่า จะได้จบเร็วๆ ท่า Surf เนี่ยผมเพิ่งใช้นะ มี 21 ครั้งเลยนะ ท่า Surf ผมอะ ใช้กันแบบยาวๆเพลินๆเลยทีเดียว ผมเพิ่งใช้ PP up นะ โอ้โห Hyper Potion เยอะซะด้วยนะ นกเวน ตายติ critical โอเค รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีของอยู่นะ นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราไปฮิวก่อนแล้วกัน บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมั้ง ปล่อยแม่งไปเถอะ แถวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง ไม่มีอะไรจริงด้วย คัด Tiny Mushroom โอเค โอ้โห ทิ้งลูกบอลไว้อย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย กูไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่ะ โนดีกว่า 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 ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่ค่อยมั่นใจ เฮ้ย นั่นแน่ มูซาชิกับโคจิโร่ เล่นกูบ่อยนะเราอ่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว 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 กูออกไม่ได้ <laughs> ใช้ท่าคัดไม่ได้ มีอะไรให้ซื้อไหมเนี่ย เราตาบอ ซื้อไป เกตบอ ซื้อไป Hyper Potion ซื้อไป Max Repel กูรวยทำไมฮะ <laughs> ซื้อไปเยอะๆเลย ยังไงเราก็ได้ใช้รัวๆ เคียวว่ะ เคียวก็คือผู้นำลงยิมนะ ตอนนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นสี่จตุรเทพแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ไหนเนี่ย โอเค มูซาชิกับโคจิโร่ หนีพี่งั้นเหรอน้อง เอ้า ไม่ได้สู้หรอกเหรอ กูก็นึกว่าได้สู้ โถ่ กูก็นึกว่าได้สู้ แม่ง กูเตรียมแล้ว กูเตรียมจะทืบอยู่แล้ว โอเค เตรียมจะอัดมันอยู่แล้ว สเต็ง ลดเยอะปะวะท่าเนี้ย โอ้นิดนึงนิดนึง งั้น Earthquake ไปเลยแล้วกัน จะได้จบๆกันไป เออ เอาไม่ได้ดวลเหรอ TM13 ไอบีมของแรงซะด้วยไอ้เหี้ยต้องใช้ โอเค รู้สึกว่า Iron Defense นี่แทบจะไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวเราจะเอา Ice Beam มาช่วยเสริมใน damage ของเราแล้วกันนะ Blizzard นี่ผมมีอยู่ Blizzard เนี่ยค่อนข้างแรงอยู่นะ Solar Beam ก็แรงว่ะ เฮ้ย มีตัวใช้ได้ด้วยว่ะ Solar Beam ว่ะ พอดีแหละโฮโอเราไม่มีท่า ไม่มีท่าเจ๋งๆ Recover นี่ก็คือการเพิ่มเลือดนั่นเองนะ เพิ่มเลือดนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มทำไมนะ ในเมื่อกูก็มี Super Repel อยู่ เอา Solar Beam มาแทนแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคต โอเค เดี๋ยวเราตบเด็กกระโปรงแถวนี้ให้หมดก่อน เก็บเวลเก็บอะไร เอ้าสู้ไม่ได้เหรอ ทำไมวะ คนนี้ล่ะ คนนี้ก็สู้ไม่ได้ ทำไมวะ อ๋อ Earthquake โอ้โห 4ตัวกันเลยทีเดียว Earthquake อุ๊ย ทำไมมันลดน้อยแท้ สเต็ง ตายติคิติคอล โอ้กูตายเลย What the fuck What the fuck บังอาจนักใช่ไหม ต้องทดสอบกันหน่อย Solar Beam Solar Beam กู Solar Beam กูอยู่ไหน เออ นี่ไง โอ้ย ลดไปครึ่งหนึ่ง ทำไมมันค่อยแท้ อีกที เจอ Body Slam เข้าไป Solar Beam เอา Solar Beam กูยังไม่ได้ใช้เลย โอเค ก็ได้ ก็ถือว่าอ่อยให้แล้วกัน Surf ไป ไม่ติดด้วยถ้า Surf บิซัด ไม่ตายด้วย มึงติดแข็งอย่างนี้ คุยกันง่ายบอกเลย ท่าธรรมดาไป เดี๋ยวมึงยังเพิ่มเลือดได้อีกเหรอ ขนาดมึงติดแข็งแล้วนะเนี่ย Earthquake ไปก็ได้ ไม่เข็ดไม่หลาบ โอ้ อ่ะ Surf ไป สแลด Surf ไป จบกันไป เอาให้มันจบกันไป โอ้ ตัวนี้น่าจะ Earthquake แรงอยู่ เอาดิ ซื้อไปดิ เป็น critical ด้วย โอเค ตากล้องว่ะตากล้อง โอโอของเราเลือดเหลือน้อยมาก เดี๋ยวให้บินแล้วกันนะ สำหรับโฮโอ ใช้ Volt Tackle แล้วกัน เจอความไวแสงกูเข้าไป แต่กูก็เกือบตายเหมือนกัน คือเวลาใช้โวเทเคิลน่ะ โวเทเคิลเนี่ยมันอันนี้เว้ย <laughs> คือมันลดเลือดตัวเองเว้ย เหวอสุดๆเลยท่าเนี้ย เล่นเอาผมเหวอเลย มันแรงก็จริงแต่มันลดท่ามันลดเลือดตัวเองนะ อุ้ย เบาหวิวเลย Earthquake ไงล่ะ ตายดิ เจอกูเขย่า ไอสัตว์แล้วลดเลือดทีมตัวเองด้วยนะ <laughs> กูข้องใจตรงเดียวนี่แหละ ท่านี้มันยังไงวะเนี่ย โอเค ดวลต่อครับ เราต้องตบ gym leader ให้หมด โอ้โห ฝ่ายบาสให้เขาหน่อย โอ้กูตาย จบแล้ว ตายไปเยอะแล้ว ลูกจ๊อกผม มา ลองท่ากันหน่อย ไอบีม ค่อยมาก เทคดาวไป เจ้าตัวนี้ damage มันไม่ค่อยมีนะ แต่ว่ามันอึดแค่นั้นแหละ เหตุผลที่เอาเข้าทีมอะ ตอนนี้ผมจะแหกจะแตกอยู่แล้ว ไอ้สัตว์ลดเลือดกูอีก นี่มันท่าอะไรวะเนี่ย ลดเลือดตัวเองเฉย กาละกาละ โอเค Double Edge ว่ะ โอ้ยเบามาก เบามากเลย Iron Tail ใช้ไม่ได้ว่ะ โอ้ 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 <laughs> กระดูกเวนนี่มันแรงยังวะ เบาหวิวว่ะ โอเค ดวลคู่หรือเปล่า ไม่ดวลคู่อ่ะ เด็กหลง เอ้ย ดวลคู่นี่หว่า Earthquake ไป จากนั้นก็ใช้ท่า Moonblast ไป ตายหมดแหละพวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย รวมถึงทีมกูด้วย <laughs> เนี่ย ตายหมด <laughs> กูบอกเลย <laughs> ฆ่าแม้กระทั่งทีมตัวเอง ท่าสุดเกรียนเนาะ โอเค Protect นี่ไง กันทีมตัวเอง อ่ะ ตายหมดแล้วพวกมึงอ่ะ เออ บอกแล้วครับ <laughs> ท่านี้แม่งไม่มีอะไรนอกจาก <laughs> ตีหมดทุกตัว <laughs> แม้แต่ทีมตัวเองก็ไม่เว้นเนาะ แล้วคนนี้กูต้องบวกมาเนี่ย เอากูต้องบวกได้วยเหรอ โอเค เพลินจะจัด Earthquake ไปอีกที ท่านี้แรงนะ แรงมากๆเลย เนี่ย กูพูดแรงปุ๊บแม่งไม่ตายเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ Earthquake อีกทีครับ เวล 73 แน่นอน โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย แค่นี้ดีกว่านะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาตบยิมให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเค ปิดคลิปก่อน